สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการซุปเปอร์ลูกทุ่งนะฮะอยู่กับผมธนกรมหาวิทูล
สวัสดีค่ะวรินดาคุปติธรรมกุลนะคะเจอกันอีกแล้วกับเราสองคนเช่นเคยในซุปเปอร์ลูกทุ่งค่ะและช่วงแรก
จ้า ครับผม
เปิดบ้านต้อนรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้เขามากับอุณหภูมิปัจจุบันของเราในวันนี้ด้วยอยู่ที่กี่องศาคะ
อืม อืม ตอนนี้ก็ถ้าเกิดความรู้สึกประมาณสักเกือบๆ40แล้วนะฮะตอนเนี้ย
<laughs> ช่างเหมาะสมจริงๆเดี๋ยววันนี้เขามาแบบแตกต่างจากที่เราเคยเห็น
เออ ยังไง มีอะไรเหมาะสม เหรอ
ทุกทีเขาจะสูทเนี้ยบแต่วันนี้
อาใช่ๆๆๆๆๆอืม
เหมือนสบายขึ้นหรือเปล่าไม่รู้
คือก็ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนะฮะเขาก็ต้องทำตัวให้เด็กลง
ใช่ค่ะ แต่ที่แน่ๆสีสันสดใสแต่แปลกใจว่าทำไมไม่ทำสีชมพูไปเลยใช่ไหม
อืม อืม เคยทำไปแล้ว
ไม่รอด
<chuckles>
เอางี้ดีกว่าค่ะก่อนจะสนุกสนานไปมากกว่านี้ขอต้อนรับแขกรับเชิญของซุปเปอร์ลูกทุ่งในวันนี้สวัสดีค่ะ
จ้ะ สวัสดีครับ
Can you speak Thai?
หือ A little bit
<laughs> A little bit.
and Thai and speak Thai ไม่ได้เลย
Yeah. แล้วภาษารักล่ะคะ
โอ้คล่องปรือ
เอ้
เอ๊ย
ยไอ้
เอาไม่แป๊กแล้วเหรอ
เออ
ช่วย
<laughs> ช่วย
อ่ะทักทายคุณผู้ชมหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับผมพี่ๆน้องๆแม่ๆนะครับผมที่
จ้ะ
เจอกันที่ซุปเปอร์ลูกทุ่งอยู่ตลอดนะครับ
อืม ครับผม
ก็วันนี้กลับมาอีกแล้วแต่
ค่ะ
อืม
ว่าไหนว่าแต่งตัวสบายกว่าเดิม
สบายขึ้นไหมคะ
เราไปกัน
ไม่ครับ <laughs> ฝนเหงื่อแตกพลั่กๆเลยนะจ๊ะ
<chuckles>
เดี๋ยวต้องบอกก่อนวันนี้มากับซิงเกิลใหม่ล่าสุด
อืม
ใช่ครับใช่
อืม
ที่มีชื่อว่า
ครับ ชื่อว่าคาสโนวีครับ
เอ๊ะคาสโนวี่มันหมายถึงผู้หญิง
ผู้หญิง
มันหมายถึงถ้าตามพจนานุกรมเนี่ย
ใช่ไหม
หญิงสาวพราวเสน่ห์
พจนานุกรม อา
อ๋อเหมาะกับพี่อย่างเงี้ยเหรอ
ก็
พูดดีๆนะ
ใช่เหรอ
ใช่พี่ยังสาวอยู่นะ
เหรอครับ
ใช่
ใช่แต่เจ๊ดูเรียบร้อยไง
แล้วทำไมเมื่อเช้าทำไมเมื่อกี้ดูหงุดหงิดหงุดหงิดล่ะฮะ
ก็รำคาญศิลปิน
<laughs>
<laughs> ใช่หญิงสาวพราวเสน่ห์แบบนี้
อา
เดี๋ยวติดมือนะเดี๋ยวติดมือไม่รู้
สวยตลอดกาลเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเล็บใครอ่ะ
อืม
ฉันเกลียดศิลปินวันนี้ เอายังไง
ก็คาสโนวีคือฝ่ายหญิง
ค่ะ
อืม
แล้วก็คาสโนวาก็คือแบบหนุ่มเจ้าชู้พราวเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
คุณจะมาชี้พิธีกรฉันไม่ได้นะเขารักเดียวใจ
ไม่ได้ๆๆๆ
ใช่ไหมอ๋อรักเดียวใจเดียวเหรอฮะ
เดียว เขารักเดียวใจเดียวมาตลอด
อย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง
โอ้งั้นเพลงนี้ก็ไม่เหมาะกับใครเลยในห้องนี้แล้วล่ะนะฮะ
<chuckles> หรือได้เป็นแรงบันดาลใจจากใครมาหรือเปล่า
มันเป็นการคุยประชุมกันเรื่องแบบ ถ้าเกิดจะออกซิงเกิลในครั้งนี้เนี่ยจะ
เออ
อืม
ออกแบบไหนดีจะออกเป็นอ๊อฟแบบเดิมๆไหมกุ๊กกิ๊กน่ารัก
อืม
เออเออเออ
หรือจีบเด็กๆเล็กๆอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้แล้วเลยวัย
อือๆๆ อืม
นะฮะเขาเลย
แต่ชีวิตจริงคุณก็จีบเด็กๆเล็กๆดิ
ครับเอาเรื่องจริงมันก็คือเรื่องจริง
คืออย่าเอาเรื่องจริงมาเป็นเรื่องล้อเล่น
ก็ปล่อยไป ใช่
เออ
เออ
อันนี้มันคือโลกของการแสดง
เรื่องจริงต้องจริงจัง
อ๋อนี่โลกการแสดง
เออ
เราก็ต้องทำให้มันมีความรู้สึกแตกต่างไปจากเดิมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ค่ะ
อือๆ
ก็เลยมองว่าร้องเพลงตามวัยดีกว่า
อ่า
อืม
น่าจะเหมาะกับความที่เราเป็นคนที่โตแล้วแล้วก็ไปจีบกับสาวๆที่เขาโตแล้วแล้วก็บริหารเสน่ห์อยู่อะไรเงี้ยฮะ
อืม อ๋อ
อืมคือจะบอกว่าเพลงนี้สื่อไปถึงผู้หญิง
อือฮึ
เราก็เลยแทนผู้หญิงที่มีความสดใสหรือยังมีโอกาสเลือกอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ครับใช่ สดใสแล้วก็ไปทางเจ้าชู้ด้วยนะเราไปหลงรักคนเจ้าชู้
อืม
อื
อืม
นะฮะเราเลยเรียกเขาว่าเธอคือคาสโนวี
ม
ต้องจีบเธอให้ได้อะไรเงี้ยในเพลงเนี้ย
อืม
อืม
คือต้องบอกว่าคุณเปลี่ยนทุกอย่างใหม่เลยเสื้อผ้าหน้าผมค่อนข้างจะแปลกจากที่เราเคยเห็น
อืม อืม
โอ้
รวมไปถึงบ้านหลังใหม่ด้วย
ครับผมก็ถือว่าไม่ได้ออกซิงเกิลใหม่แบบออกเองอีกแล้วนะฮะ
ค่ะ
อือๆๆ
ก็ไปอยู่ในค่าย GD Entertainment
ไปได้ยังไงคะ <chuckles>
ครับก็ อืม ก็พอดีก่อนปีใหม่มาเนี่ยครับมีพี่อยู่คนหนึ่งชื่อคุณพี่โย
อืมๆ ครับ
คือรับงานรับอีเวนต์ให้ออฟมาตั้งแต่เด็กๆอะเมื่อ
อืม
อืม
15 ปีที่แล้ว
ค่ะ
อืม
พอมาวันนี้เขาก็เป็นผู้บริหารของค่ายนี้ก็เลยชวนออฟเป็นศิลปินเบอร์แรก
อืม
อืม
นะฮะออฟก็เลยแบบมาด้วยความยินดีเพราะว่ารู้จักกันดีอยู่แล้ว
อือๆๆ
นะฮะแล้วก็ได้ทำเพลงแบบรู้ใจกันน่ะ
อืม
ตอนนี้ก็เลยมีเพลงที่ออฟก็ มันก็เป็นแนวใหม่ของเราดีเสื้อผ้าหน้าผมเปลี่ยนไปแล้วพี่เขาก็ขอเองว่ารอบนี้ไม่เอาสูทแล้วนะออฟรอบนี้ไม่เอาสูทแล้ว
อืม
เออเออเออ
ฮะเอาแบบเป็นวัยรุ่นฮิปฮอปไปเลย
อ๋อ
เดี๋ยวจะมี
อืม
prop อะไรอีกเยอะครับ
อื
โ
นี่ยังไม่พอใช่
อๆๆๆ
ซ่แส้กุญแจมือเทียนไข
ไหม
<chuckles> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอันนั้นเริ่มไม่ใช่ Prop ในการร้องเพลงแล้ว
เหรอครับ
อันนั้นเริ่มเป็นการแสดงแล้ว
<chuckles>
เฮ้ยจำได้เหมือนเขาเคยโกกผมแจ๋นๆมาเลยใช่ไหม
ใช่ๆๆๆๆ
แดงแดงใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมตอนนั้นคุณ
อืม
ครับ
ก็โกกผมมาเลยอืม
โกกอยู่แป๊บหนึ่งด้วย
โกกแป๊บหนึ่งฮะ
นี่คล้ายๆอย่างงี้
แล้วก็ไม่ไหว
ไม่ไหว
<chuckles> สระผมลำบาก
เรื่องการดูแลรักษา
การดูแลรักษายากครับ
อะ มาก็คือเข้ามาอยู่ค่ายกลับมาสู่ระบบค่ายอีกครั้งหนึ่งแต่ก็จะเรียกว่าค่ายไม่ได้หรอกเพราะเหมือนกับเราอยู่แบบพี่น้อง
ครับผม
อืม
อือฮึ
เพราะว่าเรารู้
เรียกเป็นเหมือน
เออ
อยู่บ้านนะฮะอยู่บ้านอยู่
ค่ะ
อืม
ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วตอนเข้ามานี่มีการพูดคุยถึงเพลงนอกจากลุกเสื้อผ้าหน้าผมแล้วมีการพูดถึงยังไงวางแผนยังไงว่าปีนี้จะทำอะไรยังไงบ้างครับ
ครับก็ถือว่าคุยกันได้เห็น ระยะไกลดีนะฮะเห็นอนาคตดี
อืม
อืม
เพราะว่าสัญญาเนี่ยคือ3ปี
อืม
แล้วก็จะไม่ได้มีแค่ซิงเกิลเดียวแล้วก็ขอพิจารณาอะไรอีกอันนี้คือคุยทีนึงอ่ะ3ซิงเกิลเลย
อือๆๆ ครับ
อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เมื่อคืนก็เพิ่งจะฟังเพลงช้ามานะครับ
อืม
อ๋อ
ผมว่าน่าจะโดนใจหนุ่มๆหลายคนเลยเหมือนกันแหละนะครับคือมันจะประมาณอยู่
อืมอือๆๆ
เรื่องราวมันจะประมาณพัวพันคาสโนวีสโนว่า นะฮะเจ้าชู้
อืม
อะไรอยู่อย่างเงี้ย
อืม
นะเพลงช้าเนี่ยก็อยากให้รอฟังกันในอนาคต
ค่ะ
อืม
หลังจากที่อีก2วันนี้ออฟถ่าย MV เสร็จแล้วนะฮะก็พอได้ดู
อืม
MV กันปุ๊บสักพักเดี๋ยวเพลงช้าก็จะตามมา
อื
อื
ครับผม
มก็คือว่าวางแผนกันเป็นขั้นเป็นตอน
ม
ใช
คือต่อให้เราจะเป็นค่ายที่อยู่กันแบบพี่น้องแต่เรามี
่
step ในการทำงาน
ใช่ครับ
อืมอะพอมาถึงเรื่องเพลง เราคุยกันยังไงว่ามันถึงมาสรุปออกมาเป็นเพลงนี้
จริงๆดูเพลง เป็นลูกทุ่งนี่แหละนะฮะยืนพื้นแล้ว
อืม
อืม
ก็อยากให้มีความเป็นสมัยใหม่อ่ะก็ ฟังมาหลายหลายเพลงหลายๆแนวเหมือนกันที่แบบทีมงานส่งมาให้เลือกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
บางทีจะเป็นลูกทุ่งที่มันจะกึ่งเป็นเพื่อชีวิตไหม
อืม
เราฟังดูแล้วก็แบบ ไม่เหมาะอะไรอย่างเงี้ยฮะเราน่าจะขายความสดใสมากกว่าถ้าเกิดมาเป็นเพื่อชีวิตแล้วมันก็จะดูแบบโตเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อือๆๆๆๆ ก่อนหน้านี้ที่ขับ
มี
Harley แล้วกล้ามใหญ่ๆก็พอไหวอยู่นะลุคนั้นน่ะ
ลูกใช่ๆตอนนั้นก็จะแนวเพื่อชีวิตหน่อย
เอออันนั้นเพื่อชีวิตได้
เพื่อชีวิตเลย
อืมแต่ตอนนี้ลดหุ่นลงมาแล้ว
ลดหุ่นแล้ว
เออ
เออ
นะตอนนี้ไม่ได้บ้ากล้ามแล้วจ้ะนะ
<chuckles> กำลังดีกำลังดี
<laughs>
เอาแบบให้มันเป็นตัวเราแหละกำลังดี
อา
อา
ลอลิงอย่าหายก็พอ
นะเน้น ฮะอะไรนะ
<chuckles>
<chuckles> อย่าบ้ากล้ามไม่ได้บ้ากล้าม
อ๋อไม่บ้ากล้ามมาบ้ากามแทน
เออๆ
<laughs>
<chuckles>
ไม่แต่ต้องบอกว่าคุณเองก็โอ้มีส่วนร่วมในการได้เลือกเพลงด้วยใช่
อืม
โอ้มีเลยครับผมก็เรามีความรู้สึกว่า
ไหมคะ ค่ะ
เราก็ผ่านการทำงานแบบเนี้ยมาแบบเป็นสิบๆปีแล้วก็
อืม
ค่ะ
เลยอยากจะมีส่วนร่วม
อือฮึ
ไม่เหมือนกับการเป็นตัวเองในสมัยก่อนเป็นศิลปินที่อยู่
อืม
อืม
เฉยๆนะรอป้อน
อือๆๆๆๆๆ
เหมือนพ่อแม่ป้อนข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับไปอาบน้ำสิลูกอะไรลูกแต่พอมายุคนี้เหมือนแบบเราโตแล้วจริงๆอะ
อืม
อืม
เขาทำอะไรปุ๊บเราจะอยากรู้ไปหมดเลยเขาไม่ให้ประชุมผมก็บอกว่าผมขอประชุมด้วยได้ไหม
อืม
<chuckles> อยากรู้เสื้อผ้าหน้าผมเป็นยังไงแล้วก็การวางแผน
อาๆๆๆๆ
เมื่อ3วันที่แล้วผมวาด mind map เลยอะแบบทำนู่นทำนี่อะไร
อาๆๆๆ
แบบอยากมีส่วนร่วมมากอยากให้ผลงานของเราทุกคนเนี่ย พอออฟแล้วก็ทีมงานทุกคนมันออกมาแบบสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่จะทำได้ในตอนนี้เลยอะครับ
อืม อืม
เหมือนความรู้สึกคุยกับคุณดูคุณสบายในการได้มาอยู่ ที่ค่ายนี้ว่าเราได้มีส่วนร่วมค่อนข้างมากเลยทีเดียวเนาะ
เยอะเลยใช่ครับผม
ค่ะ
อืมก็คืออะพอมาถึงการเลือกเพลง ก็คิดว่าอยากที่จะวัยรุ่นมากขึ้นอะไรมากขึ้น
ครับ
มันมาตกกับเพลงนี้ได้ยังไงตกลงปลงใจยังไงกับเพลงนี้
มันเริ่มจาก วันแรกที่วันนั้นน่ะเผอิญอ๊อฟไปนั่งกินหมูกระทะอยู่บ้านน้องย่า
อืม
นะครับแล้ว
ใครคะคุณย่านี่ชื่อเต็มชื่ออะไรคุณย่าหมายถึงเป็นแม่ของคุณพ่อ
คุณย่า คุณย่าของผม
อืมคุณย่าของเขาไง
อ๋อ อ๋อคุณย่า
อืม
คุณน้องย่านี่แหละ
<chuckles>
<chuckles> ไปนั่งกินหมูกระทะกันอยู่แล้วทางทีมงานน่ะครับทางค่ายอะส่งเพลงนี้มา
เออ อืม อืม
แบบไม่มีเนื้อ
อือๆๆ
แบบไม่มีเนื้อมันจะมาเป็นฮัมๆอะครับเป็นเมโลดีอะแล้วผมก็ฟังดูเฮ้ยเดินเบสมันดีนะครับแล้วก็เมโลดีเฮ้ยสวยว่ะเหมือน
อือๆ อืม
อืม
ฟังเพลงญี่ปุ่นอยู่เลยอะมันจะมาเป็นแบบ
อือๆๆ
เหมือน Bruno Mars ดีกว่า
จะออกแนวเพลงการ์ตูนหน่อยอะ
ไม่การ์ตูนมันจะออกแนวๆแบบถ้านึกถึงภาพชัดๆก็คือ Bruno Mars อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม Bruno Mars นี่ไม่ญี่ปุ่นเลยนะ <chuckles>
มัน ดนตรีมันจะผสมควบกัน
เออ อาๆ มีความเป็น
แต่เรื่อง
ฟังก์ของ Bruno Mars
ฟัง ก์มันจะมีความเก๋าอยู่ในเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะออกแบบจารีดัดจารีดัดจารีดารี
อา
เออ
ดัดเจ้าดุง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 เฮ้ย
อืม
เรารู้สึกเลยว่ามันนึกถึงเรื่องของ choreograph เรื่อง
อืม
อืม
ถึงการเต้น
อืม
แล้วก็นึกถึงว่าเราต้องแบบเป็นแบบแก๊งป่วน
เออเออ
อืม
เมืองอะแล้วก็ไปจีบสาวอะไร
อืมๆ
เออ
อย่างเงี้ยทีนี้เผอิญว่า
รู้สึกเหมือน
ดูเป็นดูสไตล์เป็นคนพ่นสเปรย์อย่างเงี้ย
พ่นสเปรย์
<chuckles>
<chuckles> ป่วนเมือง
ฝุ่น
<chuckles> ป่วนเมือง
ไม่ดีไม่ดี
<chuckles> เออ
แล้วพอวันหนึ่งที่เนื้อเพลงมาเข้ากับเพลงปุ๊บเออมันเป็นอย่างที่เราคิดพอดี
เออๆๆ อืม
เออ
เลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งข้ามไปสิตอนนั้นคือกินหมูกระทะอยู่แล้วก็ฟังปุ๊บ
เออแสดงว่ามีคนช่วยตัดสิน
เออ มีความเห็นอะไรมาจากคนรอบข้างไหมที่นั่งกินอยู่ด้วยกัน
อ๋อ นั่งกันอยู่4คนเนี่ยครับ
อืม
แบ่งกันฟังเลย
อ๋
อืม
แบ่งกันฟังเลยแล้วเขาก็ทุกคนจะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮ้ยมันเท่ดีไหม
อ
อืม
มันเท่มากเลย
อือๆๆ
ถึงจะยังไม่รู้ว่าเนื้อเป็นอะไรแต่น่าจะ
เออ
แบบ
คือฟังจากทำนองแล้วเออมันดูสนุกมัน
TikTok น่าจะมา เขาบอกเลยว่า TikTok น่าจะมาเลยเนี่ย
เออ มียังมียังใน TikTok มียัง
ฮะ ยังไม่เปิดเผยรอ MV ก่อน
เดี๋ยว ทำเลยทำเลย
ทำวันนี้เลยไหม
วันนี้เลยเดี๋ยวเล่นด้วย
วันนี้เลยเหรอครับ เอาเปล่าล่ะ
เอาปะล่ะ
โอ๊ยเจ
เดี๋ยว